สวัสดีค่ะก็ยังอยู่กับอาร์มอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อาร์มทำขึ้นมาเพื่ออันนี้ต้องเรียกว่ามาขอบคุณแทน Oguma นะฮะที่ Oguma ให้มานะฮะก็คือเจ้าตัวนี้สเปรย์น้ำแร่ Oguma นะซึ่งเคยพูดไปหลายๆๆๆคลิปแล้วและทีนี้ว่าทางแบรนด์นะฮะก็ได้ใจดีมาแจกแล้วนะฮะก็คือ Oguma ขวดนี้มูลค่า790 บาทนะจ๊ะมูลค่า790 บาท7ขวด7รางวัลสำหรับคนที่อยากได้ Oguma เจ้าขวดนี้นะฮะสเปรย์น้ำแร่มหัศจรรย์ตัวนี้ นั่นแหละครับอันนี้ฉีดกี่ทีก็ไม่รู้นะฮะทีนี้พี่จะมาเขาให้พี่ตั้งกติกาใช่ไหมพี่ก็ตั้งกติกานะอย่างแรกคือน้องจะต้องไลค์ น้องจะต้องไลค์และ repost คลิปนี้นะเสร็จแล้วนะฮะน้องจะต้องเม้นไปใน IG Oguma ไทยพิมพ์ไปเลยนะฮะ Oguma ก็คือนี่อ่ะพี่ให้ดูก่อนนะ Oguma ไทยนะฮะ OGUMATHAI นะฮะแล้วทางพรุ่งนี้ Oguma จะอัพพี่นะฮะรูปที่ถือขวด Oguma นี้ ให้น้องนะฮะไปกดไลค์รูปนั้นแล้วกดเม้นข้างล่างรูปนั้นนะฮะว่า Oguma เนี้ยมันดีอย่างไร ให้พูดมาก็ว่าอาจจะ Oguma ให้พูดเป็นสโลแกนมาก็ได้นะฮะว่า Oguma น้ำแร่มหัศจรรย์อย่างเงี้ยหนึ่งก็ได้หรือ Oguma มหัศจรรย์ได้ภายใน3วัน Oguma นู่น Oguma นี่เพิ่มความชุ่มชื่นอยากใช้ผิวชุ่มชื่นต้องใช้ Oguma อะไรอย่างเงี้ยเอาเลยค่ะเต็มที่เม้นไปเลย Oguma ไทยแล้วเดี๋ยวพี่จะมาประกาศผลรางวัลนะจ๊ะน่าจะ ภายในอาทิตย์หนึ่งนะพี่ให้เวลาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลงคลิปนี้วันที่2เนาะก็เดี๋ยวจะประกาศสัก วันที่เท่าไหร่ดีวันที่7ไหมเดี๋ยววันที่7เดี๋ยวให้ทาง Oguma เนี่ยเขาเลือกรายชื่อแล้วก็ติดต่อคนรับรางวัลไปนะจ๊ะกับน้ำแร่มหัศจรรย์ส่วนนี้เป็นโอกาสแล้วนะสำหรับคนที่ชอบของฟรีนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย Oguma 700 กว่าบาทเลยนะยังไงก็ไปลองดูนะจ๊ะรีบๆนะฮะโอเคแล้วอีกอย่างถ้าเกิดใครอยากได้สรรพคุณอะไรอย่างนี้นะฮะก็ลองดูคลิปเก่าๆพี่เคยพูดถึงแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็จะไม่พูดอีกเพราะเดี๋ยวมันจะง่ายไปนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะให้เวลาถึงวันที่7เนอะ